คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เห็นสายทหารแบ่งแดงแพร่แว่มานะคะ จับปับแปบนะคะพี่น้อง อีหยังเน้นไว้เลยค่ะพี่น้อง ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ จะมาแจ้งพี่แจ้งน้องฟังนะคะ ลาวมือนี้เนาะค่ะเนาะ จะเว้า เรื่องลาวก่อน ถ้ามือนี้ผู้ใดนำเจ๊จินดาไปขอลาวกับพ่อปู่แม่ย่าเนาะค่ะเนาะ แต่มือนี้ทรงอยากเป็นหมอลำค่ะพี่น้อง แต่เกิดมากับบ่ได้เป็นหมอลำจักเทียเนาะค่ะเนาะ
ล่ำซา
เอาแตะก่อนนะเจ๊
เอาจักก่อนเนาะค่ะเนาะ
สิได้เป็นมื้อนี้ตัวนั้น
เอาจักก่อนนะคะ จะไปวันนี้นะคะ จินดาเพชรมณีแก้วมาขอพรปู่กับย่า นะคะ มาเพื่อเป็นตัวแทนลูกหลานเจ้าปู่เจ้าย่านั่นสุขูสุคนทั้งโลกนี้พ่อปู่แม่ย่าจ้า นะคะ จะหาบหมากผู้นั้นไป
เอา
ตอนพ่อปู
แบตเตอ่รี่ต่ำพะนั้น
นะคะเนาะ จะล่ำไปนะคะเนาะ
มันก็มาขึ้น
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิล่ำด้วยเหตุใดนะคะ เพราะว่าบ่เคยล่ำจักเทื่อนะคะ แต่ว่าปู่ย่าบอกว่าให้หาบของไปตอนนะคะ เพื่อว่าจะไปขอทรัพย์เล่าจะไปฝากพ่อปู่แม่ย่าอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ในมือนี้นะคะ เจ๊จินดากระเตรียมหมากเตรียมผู้เตรียมน้ำเตรียมก้อย เตรียม
เมื่อเตรียมน้ำเตรียม
กล้วย อ้อยนะคะ
ยากินก้อยบ่เฮ้ย
นะคะเตรียมอ้อยกล้วยบักคุงนะคะ
มาสร้างเป็นแต่เนาะพี่น้อง เน็ตคอยไหม
พร้อมทั้งหมากผู้บุรีนะคะ จะไปขอทรัพย์ลาววันนี้นะคะเนาะแต่ในณที่นี้เจ๊จินดาจะมาบอกเลขสายทหารมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พี่น้องขานะคะ ถ้าผู้ใดบอกว่าจะท่าวันหวยออกก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าสันได้มาสันจะซื้อนะคะ แม่นบอกค่ะพี่น้อง <laughs> นี่แหละค่ะ ขอให้ปังไปที่ลาวค่ะ ขอให้ปังไปที่ลาวนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดแชร์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเลขแต่ละโตให้ฟรีค่ะพี่น้อง แต่ขอความกรุณากดแชร์แล้วก็กดหัวใจรัวให้กับคนผู้งามนะคะ พุ่นนะ
ของนาน่า
ข่อยงามไปพี่น้องเห็นบ่
ใจดี
พุ่นนะนมเป็นนมเอวเป็นเอวพุงเป็นพุงนะคะ
อืม
<laughs> นะคะ พี่น้องขานะคะ บ่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุสันใดสันอยากร้องเพลงนะคะ แต่ว่าเมื่อนี้นะคะ ได้ข่าวว่าเพิ่นบอกว่า ถ้าจะไปขอทรัพย์เล่านั้น ขอหมอลำจากเพลงแหน่เพิ่นมาจะเนาะค่ะ ไม่สนั้นแล้วจินดาเพชรมณีแก้วนั้นก็จัดให้เจ้าปู่กับเจ้าย่าพระเจ้าค่ะจะบ่ขัดบ่ของเพราะว่าพ่อปู่แม่ย่านั้น ต้องพาลูกจินดาเพชรมณีแก้วไปเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์นะคะณวันนี้นะคะ
เจ๊งวดที่ผ่านมาวันจันทร์ที่ผ่านมาถือบ่
วันจันทร์ที่ผ่านมาลาวนะคะ ฟันไปที่81ฟันไปที่1จัดไปที่เรียบร้อยนะคะ
ถูกตรง
ถูกตรงๆนะคะ เมื่อวานนี้หาหน่อยนะคะหาหน่อย ไม่ได้บอกว่าหน่อยพิเศษหรือว่าหน่อยอะไรนะคะ บอกว่าหน่อยปกติธรรมดาฟันไปที่897นะคะเหยียบออก3โตค่ะพี่น้องสะดุ้งนะคะ
สะดุ้งก้อนได้บ่ออก
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ มันปังไปที่997นะคะ เจ๊จินดาไปขอพ่อปู่แม่ย่านะคะ ปังไปที่997นะคะ บอกไปที่897ค่ะพี่น้องนะคะ เมื่อนี้แล้วจินดาเพชรมณีแก้วจะหาปากหาผู้หาบักกล้วยบักอ้อยไปตอนนะเมยาเฮาจะให้เมยากับพ่อปู่นั้นพาไปเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์นะคะ ถ้าผู้ใดตามนั้นก็ขอให้ผู้นั้นได้ทรัพย์นะคะ ถ้าผู้ใดกดแซ่หรือว่ากด หัวใจรัวๆนะคะ ให้แตกปังๆ3ตัวนะคะ พี่น้องคะ นะคะ ถ้าผู้ใดเบิ่งคนผีบ้านั่นก็ขอให้รวยด้วยทรัพย์นะคะ ถ้าผู้ใดด่านั่นอย่าให้ถือเลขจัก3 ปี <laughs> นะคะ
พี่น้อง
พี่น้องค่ะ
ตีงเคียงก็บ่ได้
อันนี้ว่าสอยนะคะ
ตีงเคียงก็บ่ได้หมู่เจ้าเล่าเว้าดักไว้หมด
<laughs> แมนค่ะ เมื่อนี้บ่งามหรือบ่งามผีบ้าหรือเป็นผีบ้าคอยพาเจ้าถือเลขกับพ่อแม่นบ่ค่ะพี่น้องเนาะ
คันเอาตัวเลขใส่กดให้นี่
ถ้าผู้ใดนั่นว่าผู้ขางมง่ายก็อย่าให้เพิ่นถือเลขจัก3
ไว้
ปี
อันตา
นะคะ ถ้าผู้ใดนั่นว่าปูหูขี่
โอ้ยเนาะ
ก็ให้เพิ่นขี่บ่ออกจาก3 ปี3 ศาสตร์นะคะ สาธุอันนี้ก็ว่าสอยย้ำเศร้านะคะ บางคนผีบาไปโลดจะพารวยรวยด้วยทรัพย์ในวันนี้นะคะเพราะว่าบ้าตั้งแต่เช้าแล้วพี่น้อง
ว่าบ่ เอ้มันให้ย้อนหยัง
บ้าตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมาบ้าเลยค่ะ เพราะว่าอย่างอาบน้ำอยู่ห้องเพลงนะคะบ่ได้ห้องธรรมดา จะสอนสู่ฟัง เว้าหลายในจักหน่อยทนฟังเอาโลดค่ะพี่น้อง <laughs> สายทหารบ่ฮอดจักเสือยังข้าเว้าค่ะพี่น้อง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กับคนพี่บาจะพาปังไปที่ลาวค่ะ กดแชร์ไปเลยขอให้3ตัวไปตรงๆนะคะ <laughs> เห็นบ่ล่ะ นะคะ <laughs> มื่อนี้จินดาเพชรมณีแก้ว หาบหมากหาผู้ หาผู้บุรีทันไปตอนอีพอเฮา อีพอกับอีเมญานั่นจะพาไปเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์หมากผู้บุรีนั่นกับกล้วยกับอ้อยนั่นจะไปตอนอีเมญาสีเมืองนครหลวงเวียงจันทน์จินดาเพชรมณีแก้วจะไปน้ำอีเมญานะคะ ผู้ใดบางคนผีบาก็อดเอาค่ะพี่น้อง อดเอามื้อนี้เฮาต้องถือเหล้า3ตัวไปปังๆพร้อมสายทหารหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
<laughs> กดแชร์ก่อนค่ะกดแชร์นะคะขอให้
กดแชร์เยอะๆนะครับ
กดแชร์เข้ามานะคะเพจเจ๊จินดาขอ300คนค่ะ
แชร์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 
บ่ถึง300คนเรียนโตเดี๋ยววันนี้
จาก
เดี๋ยวนี้
จะปัง
คน
ได้เท่าไรแล้วเจ๊
ลาวนะคะ
จะคนแล้ว
ตอนนี้255นะคะ300คนเป๊ะเลยค่ะ นะคะ
โอ้ย
นะคะ
ธรรมดาเด้
สวยเรียกได้เนาะเอื้อนได้เนาะ
ขนาดนี้ห่าง500นึงนี่นะ
วันนี้นะคะวันนี้นะคะจะปังไปที่ลาว3ตัวแข็งๆเพราะว่าอย่าง เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะกดไลค์กดแชร์นั้นเป็นกำลังใจให้คนผู้งามนะคะ
คนติดตามน่าจะ 4,000 แล้ว
ต้องไปให้เจ๊จินดา
กดมาเลยค่ะกดมาเลยค่ะถ่ายทั้ง YouTube นะคะอดสาเว้าก่อนอดสาฟังคนผีบาเบิ้งผีบาแล้วก็สิถือเลขกับพ่อค่ะเพราะว่าอย่าง การถือเลขมันเป็นการให้กำลังใจณยุคนี้นะคะเนาะณยุคนี้นะคะเพราะว่าช่วงนี้คนติดโควิดหลายเฮ็ดอีหยังอีหยังกะบ่ได้ค่ะพี่นางโลกอ้อมขางอ้อมแอว ถือกเหล้าถือกน้อยพ่อได้ซื้อปลาทูปนพ่อได้ซื้อซอสมาใส่กับข้าวสวยกินนะคะ
มื้อนี้มีเหล้าพร้อมแมันบ่
วันนี้ขอแตกลาว3ตัวค่ะถ้าบ่ได้300คนมื้อนี้ จะ บ่เอาท่านเบา สิบอกอยู่แต่ว่าบ่ท่านเบาเล่นโตค่ะพี่น้องเก็บบักหยาเทื่อละอันเพราะว่าเมื่อแต่ตื่นขึ้นมาผีบาดได้จักหน่อยเขากับบ่ท่านได้กินค่ะขอปัง3ตัวไปนะคะ
อ่านให้ข่อยในเบอร์ 2
ด่าข่อยละไป
สวัสดีเจ๊ตู่
<laughs>
เจ๊จินดา
ข่อยก็สิบ้าตามเจ้าละเก้ว่าซั่น
เสียงดีแท้จ้า
แม่นมื้อนี้ฉันต้องปังที่ลาวนะคะเมื่อวานนี้ฮานอย 6:30 เกียบแตก3โตข่อยหัวฟู่เลย
ข้อยก็ยังบ่ไหว
เอ้า นะคะ
แต่กกหมาก เขือคืน คือเจ้านั่นล่ะเจ๊จินดาว่า
ปาด
มองใด
ยังบ่ไหวแต่ต้นมะเขือคืน
พี่น้อง มองใดเพิ่นสิพาเฮาถือเลขมองใด เพิ่นสิพาเฮาได้โชคได้ทรัพย์เพราะว่าหยังเฮาเพื่อขอเพิ่ง สิ่งที่ตาเฮาบ่เห็น เพิ่นมีฤทธิ์มีเดชเพิ่นมีหูตาทิพย์นะคะพี่น้องคะไม่ฉะนั้นกดเข้ามา300กว่าคนนะคะจะเว้าทันทีค่ะพี่น้องเพราะว่าหยังข้อแห้งแล้วนะคะ
นั่นน่ะขวดน้ำอยู่ทั้งข้าง
นะคะเพราะว่าข้อแห้งแล้วนะคะกดเข้ามาเลยค่ะกดไลค์ให้เนี่ยค่ะจะพาปังไปที่ลาว3ตัวนะคะ3ตัวเตรียมจดเลยค่ะ จะโซแล้วนะคะจะโซนะคะสายทหารนะคะลาวเดี๋ยวไปด้วยกันค่ะ
โซเลยจ้าโซเลยจ้า
สายแรกนั้นบ่
สายแรกนะคะบ้าได้ขี่คุยค่ะ สายแรกนะคะ เดี๋ยวนะคะโซโลบก่อนนะคะ
เดี๋ยวให้ถามก่อนเจ้มาจากสายมื้อนี่
วันนี้จะมีสายประมวลกับสายทหารมานะคะ
สองสายพี่น้อง
แต่ว่าส่วนลาวนั้นนะคะ
สองสาย
FC ต้องไปกับเจ๊จินดาเพราะว่าไปหาปู่กับย่าเลยนะคะ317ท่านนะคะ อ่ะพี่น้องจดนะคะสายทหาร
บ่เห็น
แดงจึงเครื่องบ่เห็นเจ๊
เฮ็ดจังได
เจ๊เว้าเลย
เว้าเลยเว้าเลยเก้บ่ต้องโชว์เว้าเลย
นี่ละค่ะ
วิ่ง10 ล้าน
นี่ละค่ะ ถ้าบ่โซ่เขาสิว่าข่อยกี่ตัว
เออเอาโซ่กับโซ่
นี่ละค่ะ ผู้มีหูตาทิพย์ให้ซองมาทางนี้
ตัวใดก็สิจด ห้า
วิ่ง50 ล้าน
วิ่ง 50 ล้าน
นี่ละค่ะ
ห้ามาแน่นะคะ
ห้ามาแน่นอน
ถ้ามีหูตาทิพย์ให้ซองมาทางนี้ ถ้าผู้ขาบ่โซ่แล้วก็หาว่าผู้ขาตัวอีอันนี้จะมันขี้คุย อย่าเฝ้าโทรมานะคะเนาะ
ว่านี่สายทหารสายแรกคือหยัง
สายทหารสายแรกนะคะพี่น้องค่ะสายทหารสายแรกวิ่ง50 ล้านค่ะ
วิ่งหาสิบ
ฟังเอาเด้อครับพี่น้องสิวิ่ง5ครับ
จดนะคะ
สายทหารครับ
สายทหารสายแรกนะคะวิ่ง5ค่ะ
พี่น้องเตรียมจดเลยครับ
10 ล้านเปอร์เซ็นต์
บัดนี้ต่อไปคือสายประมูลบ่เก้
ต่อไปสายประมูล
สายประมูลมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะแต่ว่าสายนี้ก็จวดไม่แพ้กันนะคะสายนี้ก็จวดไม่แพ้กันนะคะ สายทหารค่ะวิ่ง5เป็น10 ล้านนะคะ สายนี้ก็จวดไม่แพ้กันนะคะเป็นที่เรียบร้อยนะคะพี่น้องค่ะสายนี้นะคะ
สายประมูล 8ตัว
8 ตัวเดียวค่ะ
บน
เดียว
แปด
บนตัวเดียว
แมน 8บนตัวเดียวนะคะแมนค่ะ
บน แปดบนนะครับสำหรับหาเพื่อนให้วิ่งล่างหรือบน
สำหรับหาสายทหารบรูว่า บนหรือล่าง
มันคนละ
สายประมูล
พี่น้องจับใส่กันเลยก็ได้นะครับระหว่างสองสายเนี่ยนะครับ5กับ
แมนค่ะ
โอ้มา
8 นะครับ
อย่าไปกล้าเด้อ
ตรงเลข
มาตรงกับ 285 ของผู้ขาเลยนะพี่น้องเนาะ
งวดนี้ มีแต่ที่ดีแตกคักๆ
ครับ
ตอนนี้ 400 ท่านนะคะจากขี้คุยเรื่องเลขนะคะผู้ใดกลับเดี๋ยวคอยจะให้เบิ้งนะคะเนาะ
บอกน้องแล้ว
อันนี้สายประมูลป่ะคะเจ๊
อันนี้สาย
สายประมูลคือ8
บนตัวเดียวตี
ประมวล
8บนตัวเดียว
เมบอแมน
บ่
อันนี้สายนมแอดนะคะนมแอดไม่เคยพลาดนะคะเขาส่งมาของเจ๊จินดานะคะ
อ๋อ
อ๋อเจ๊
นมแอดไม่เคยพลาดนะคะจะมาสารแหน่เลขเพื่อนมาเนาะค่ะเนาะขออนุญาตเนาะค่ะเพราะว่าอยากให้เลขขอพี่น้องถือเพื่อทุกคนนะคะสายประมูลมานะคะ
บ่
ประมูลนะคะทีนี้ประมูลนะคะพี่น้อง
โอ้จับ
เอา
ค่ะ
ใส่กันเลยสามตัว
แสดงว่ามีมาสามสายตะสัน
วันนี้3สายประมูลค่ะเป็นที่6นะคะ
โอ้
ฟันหก
หกมา
ฟัน
หก
ค่ะ
6ค่ะ
ฟันหก
นะคะพี่น้องค่ะ
ชุดฟัน6นะครับ216 615 696
นี่คือสายประมูลนะคะ
สายประมูล8ใช่ไหม
ครับ
บอสายนมแอด
หกหก สายประมูลหก
สายหนุ่มแอดคือ8สายประมูลคือ6
แมน
อ๋อสายประมูล6
มี 5มี 6มี8
อันนี้คือ
6 5 8ก็แล้วกัน
เป็นที่เรียบร้อยทหารมา5ค่ะพี่น้องค่ะทหารมา5นะคะ
8 5 6 5 8
สาย
แนมค่ะพี่น้องแนมนะคะ
6 ยกขึ้นตรงๆนาเอิกเจ้านาเอิกเจ้า
นาเอิก
ตกใจอยู่ติ
เอาพี่น้องครับเตรียมแคปเตรียมจดนะครับ
นี่นะคะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ FC ค่ะ
มาสามสายมือนี้นะครับสิจับใส่กันเลยก็ได้นะครับ
แคปหน้าจอเอาเลยค่ะสามสายสายทหาร
ค่ะท่านผู้ชมเลยนะคะ ก็เป็นตัวเลขเนาะค่ะสายทหารนะคะ สายทหารจากเจ๊จินดานะคะ ใบแรก5นะคะ เพิ่งกะสารแหน่สายประมูลมาให้น้ำเนาะค่ะ สายประมูลฟันที่6นะคะ และสายแอดนมค่ะ8นะคะ อันนี้เป็นเลขวิ่งนะคะ แต่ละสายแล้วกับบอกว่า สายแต่ละสายที่เล่าออกมาแบ่งปันนี่นะคะ มาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเราว่าถูกทุกงวดเขาทุกงวดนะคะ เราก็เลยอยากมานำมาแบ่งปัน FC เนาะค่ะ อยากให้โชคดีนะคะ อยากให้มีโชคถูกหวยนำวาสันค่ะ นี่เป็นเลขวิ่งสายวิ่งนะคะ สายทหารมาแล้วค่ะ ใบแรกมา5นะคะ เป็นสารแหน่สายประมูลและสายแอดนุ่มมานำนะคะ สายประมูล6สายแอดนุ่ม8นะคะ และนี่ก็เป็นเลขของเจ๊จินดานะคะ ที่เพิ่นปล่อยแต่ตองวดนะคะ เป็นเลขความฝันนะคะ ค่ะทางช่องก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขันบ่มักบ่ชอบกับพานเนาะค่ะขันมาขันชอบก็เก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะแอดก็ขอนำไปชมทุกๆท่านโชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ 16 เมษายนที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ